ฝนมาเมื่อคืนนะครับ กลิ่นของคอกวัวที่เลี้ยงด้วย น้ำหมักจุลินทรีย์นะครับ กลิ่นแอมโมเนียเต็มๆเลยนะครับ เหมือนยูเรียชัดๆเลยนะครับ พี่น้อง เพราะว่า เลี้ยงวัวโดยใช้น้ำจุลินทรีย์นะครับ รดฟางให้วัว ผมเอาปุ๋ยนี้ไปใส่ข้าวนะครับ ได้สามวันเมื่อเจอฝนตกมาเขาจะเป็นอย่างไรนะครับ เดี๋ยวเราไปดูข้าวด้วยกัน นี่แหละครับ ข้าวอยู่ฝั่งโน้นนะครับ ครับ สวัสดีครับ ช่อง YouTube สุดาฟาร์ม พบกับพี่น้องเช่นเคยนะครับ พี่น้อง ก็วันนี้พาพี่น้องมาดูนะครับ เนื่องจากว่าฝนเมื่อคืนนะครับ กลิ่นแอมโมเนียชัดๆในคอกวัวนะครับ ทีนี้ก็พาพี่น้องมาดูข้าว ที่เราใส่ไว้แล้วนะครับ พอดีมาเจอน้ำฝนแค่คืนเดียว ปุ๋ยยูเรียชิดซ้ายแล้วครับ แล้วปุ๋ยของเราก็ สวย ทนด้วยนะครับ พี่น้องคอยติดตามดู เดี๋ยวพาพี่น้องมาดูนะครับ ปุ๋ยยูเรีย ผมว่าชิดซ้ายเลยนะครับ อันนี้มันฝนเมื่อคืนนะครับ ฝนประมาณหนึ่งทุ่ม ก็ดูประมาณอีกสองสามวันนะครับ ถึงรู้ว่าสวยชัดเจน ก็หลังจากที่แล้งนะครับ นี่แหละครับพี่น้อง ก็เทียบเท่ายูเรียนะครับ ที่ผมกล้าพูดว่าเทียบเท่ายูเรีย เพราะว่ากลิ่น กลิ่นในคอกวัวนะครับ กลิ่นแอมโมเนีย นะครับ พี่น้องเหมือนกับกลิ่นปุ๋ยยูเรียเลยนะครับ พี่น้องครับ นี่แหละครับที่ผมใส่ มูลวัวนะครับ พี่น้องก็ดูได้นะครับ ร่องรอยมูลวัวยังลอยอยู่เลยนะครับ นี่นะครับ แล้วก็ คงจะสวยนานด้วย นี่แหละครับพี่น้องครับ ก็ หากว่าฝนไม่ตกมา สาดใส่คอกวัว ผมก็คงจะไม่รู้นะครับว่ากลิ่น ในคอกวัวของผมนั้นนะครับ มันกลิ่น แอมโมเนียชัดๆเลยนะครับ แล้วก็ เป็นกลิ่นของยูเรีย นะครับ สุดาฟาร์มเลี้ยงวัวด้วยน้ำหมักจุลินทรีย์รด ฟางให้วัวตลอดนะครับพี่น้อง ก็เลยผลพลอยได้ จากการใช้ นะครับมูลวัว นะครับที่ผมใส่ล่วงหน้าแล้วนะครับนี่ เพราะว่าเราก็จะใส่ตามไปเรื่อยๆนะครับตรงไหนเหลือง เราก็เอามาใส่ไปเรื่อยๆนะครับพี่น้อง ปีนี้นาหวานนะครับ นี่แหละครับก็เลยนำเสนอให้พี่น้องได้ดูนะครับตอนเช้า เป็นยังไงครับพี่น้อง มาดูสภาพของข้าวนะครับที่ฝนเมื่อคืนแล้วก็ผมใส่ปุ๋ยมูลวัว ผมว่า ดีกว่าปุ๋ยยูเรียด้วยซ้ำนะครับมูลวัวของสุดาฟาร์มที่เราเลี้ยง ด้วย น้ำหมักจุลินทรีย์นะครับแล้วก็รดฟางให้วัวนะครับพอดีฝนตกมา กลิ่นแอมโมเนียชัดๆเลยนะครับ ผมก็เลย วิเคราะห์ดูว่าปุ๋ยของผมที่อยู่ในคอก ดีกว่ายูเรียด้วยซ้ำนะครับ พี่น้อง นี่แหละครับเป็นข้าวของสุดาฟาร์มนะครับที่เราทำ โดยการหว่านนะครับปีนี้ ส่วนอีกแปลงหนึ่งนะครับ ยังอยู่นะครับเรายังไม่ได้ทำเนื่องจากว่าข้าว แตกหน่อนี่สวยมากว่าจะรอเกี่ยวอย่างเดียว แต่แปลงนี้นะครับคลิปนี้พาพี่น้องดูว่า ปุ๋ย ในคอกวัวของเรานะครับ ดีกว่าปุ๋ยยูเรีย และก็สวยนานด้วยเพราะว่าเราใช้ น้ำหมักในการรดฟางให้วัวนะครับ ใช้ทั้งปีนะครับแล้วก็ไม่มีกลิ่นแต่มีฝนตกมากลิ่นแอมโมเนีย นะครับก็จึงนำเสนอให้พี่น้องที่ติดตามนะครับ ได้รู้เรามาแลกเปลี่ยนเรียนรู้ด้วยกันนะครับ วันนี้เอาแค่นี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ